สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาวิเคราะห์ทองคำกันประจำวันที่ 19 กรกฎาคม 2564 โดยการวิเคราะห์นี้จะใช้เทคนิคที่ชื่อว่า Technical Action Analysis คือการใช้สถิติบวกกับสัญญาณตลาด Real Time เพื่อมาเพิ่มโอกาสในการตัดสินใจ เรามาดูรอบสัญญาณทองคำที่เป็น Daily กันนะครับ รอบสัญญาณทองคำที่เป็น Daily นะครับ ตามระบบของเรานะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในกรอบที่เป็นการพักตัวไม่ได้มีรอบสัญญาณที่ชัดเจนนะครับ เมื่อวันศุกร์นะฮะเราวิเคราะห์บอกว่าเหมือนไม่อยากจะขึ้นต่อนะครับกำลัง confirm ว่าอยากจะลงนะครับ ผลปรากฏว่านะครับก็ปิดแท่งแดงไปนะฮะส่วนในวันนี้นะครับในระยะใกล้บอกว่าอยากจะลงนะฮะโดยเปอร์เซ็นต์การลงก็มีอยู่อีกในระดับหนึ่งนะครับ แบบนี้นะฮะมีเยอะเลยทีเดียว ส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับเขาเป็นโมเมนตัมฝั่งขาลงอยู่แล้ว แต่ตอนนี้กำลังหดตัวกลับหาศูนย์ก็หมายความว่านั่นยังคงอยู่ในกรอบการพักตัวของฝั่งขาลงนั่นเองนะฮะส่วนตลาดนะครับ ตลาดมีการซื้อขายในระดับที่แข็งแรงนะครับ ทีนี้ลองดูแรงซื้อบ้างนะครับ อยู่ในโซนที่เรียกว่าก่อตัวและมีแนวโน้มว่าจะลดลงนะฮะส่วนแรงขายนั้นนะครับยังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่าอ่อนแรง เราก็พอจะสรุปใน time frame ที่ daily ว่านะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบหากเขาเป็นสัญญาณขาลงนะฮะแบบนี้นะฮะเขาจะเป็นแค่การพักตัวของฝั่งขาขึ้นหรือเรียกว่า demand effective expansion เราจะต้องนะฮะดูแรงขายที่เกิดขึ้นก่อนเราถึงจะ confirm ว่าเขาอยากจะลงแบบชัดเจนนะฮะเมื่อในระยะใกล้นะครับบอกว่าอยากจะลงได้อีกหนึ่งชุดนะฮะก็จะส่งผลไปใน time frame ที่เล็กลง เรามาดูใน time frame ที่ 4 ชั่วโมงนะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบแต่เป็นเกิดจาก Action Market นะครับเมื่อวันศุกร์นะฮะตอนนี้เป็นรอบสัญญาณฝั่งขาลงนะฮะตอนนี้เดินทางมาแล้วก็ 3 แท่งนะฮะยังไม่ไปไหนเลยแค่100-200 จุดเองนะฮะเมื่อวันศุกร์นะฮะเมื่อวันศุกร์เราวิเคราะห์ไปตรงนี้ นะฮะตรงนี้นะฮะบอกว่าเขามีโอกาสจะลงได้อีกหนึ่งชุดนะฮะโดยเปอร์เซ็นต์การลงก็มีระดับหนึ่งแต่การลงของวันศุกร์นั้นนะครับเป็นการจบรอบสัญญาณชุดก่อนหน้านั้นเท่านั้นเองนะครับนะผลปรากฏว่าก็ลงจริงๆนะครับแล้วเกิดรอบสัญญาณใหม่นะฮะส่วนในวันนี้นะครับในระยะใกล้บอกว่าเหมือนไม่อยากจะลงต่อไหมฮะเหมือนไม่อยากจะลงต่อแล้วนะครับก็คือนะอาจจะพักตัวอยู่บริเวณนี้อีกสักนิดหนึ่งก่อนนะครับ ส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับเขาเป็นโมเมนตัมฝั่งขาขึ้นเล็กๆไว้ 2 อาทิตย์แล้วนะครับนะฮะแต่ตอนนี้กำลังหดตัวกลับมาศูนย์ก็อยู่ในการพักตัวค่อนข้างจะชัดเจนเลยก็คือพักตัวของฝั่งขาขึ้นนะครับเอาตรงนี้แล้วกันนะเป็นฝั่งขาขึ้นตรงนี้นะเลยศูนย์ขึ้นไปนะฮะแบบนี้นะครับขึ้นมาตั้ง 4,000 กว่าจุดนะครับแต่ตอนนี้กำลังอยากจะหดกลับนะฮะอยากจะหดกลับสักหน่อยนึงนะสัก 1,000-2,000 จุดนะก็เป็นเรื่องปกตินะครับนะอันนี้ก็เป็นเรื่องของ demand โทษที supply effective expansion นะฮะแรงที่เกิดขึ้นนะครับก็จะเกิดการพักตัว นะเราก็พอจะสรุปใน time frame ที่ 4 ชั่วโมงว่านะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนะฮะยังคงเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาลงหากเขา confirm นะครับแต่ในระยะใกล้เขากำลังขัดแย้งกันอยู่นะฮะแล้วดูจากการเคลื่อนที่นะครับไม่มีแรงซื้อแรงขายที่เกิดขึ้นลักษณะการเคลื่อนที่ของกราฟก็คงจะไม่ไปไหนไกลเหมือนเดิมก็น่าจะอยู่ในกรอบ Money Management นะครับสำหรับ time frame ที่ 4 ชั่วโมงนะครับใครเทรด time frame นี้นะครับก็เผื่อไว้นะครับ MM ไว้สักประมาณ 8,000 จุดนะฮะ ทีนี้เรามาดูใน time frame ที่ 1 ชั่วโมงบ้างนะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนะฮะเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาลงนะครับ ที่เกิดจาก Action Market เนาะนะฮะแต่จริงๆแล้วก็เราเอาแท่งนี้ดีกว่าเนาะวันนี้เลยดีกว่าเนาะนะฮะตอนนี้นะฮะเดินทางมาแล้วก็สักประมาณ 3-4 แท่งนะฮะก็ประมาณ 400-500 จุดเองนะฮะเมื่อวันศุกร์นะฮะเราวิเคราะห์ชัดเจนว่านะครับมีโอกาสที่จะลงได้อีก 1 ชุดนะฮะผลปรากฏว่าก็ลงจริงๆนะครับนะฮะมีซูเปอร์ด้วยนะครับแล้วก็เคลียร์ซูเปอร์เรียบร้อยนะครับแบบนี้นะฮะ ส่วนในวันนี้นะครับในระยะใกล้บอกว่าอยากจะลงได้อีกแต่เปอร์เซ็นต์การลงนั้นจะอยู่ที่สักประมาณ 50-50 นะครับแบบนี้นะฮะกึ่งๆกันอยู่แต่เราจะสังเกตเห็นได้ว่านะครับลักษณะการเคลื่อนที่ของกราฟในระยะใกล้นั้นนะครับเขาอยู่ในโซนสูญญากาศแต่อยู่ค่อนลงมาข้างล่างแน่ใครเรียนไปแล้วนะครับเรื่องลักษณะการเคลื่อนที่ในระยะใกล้นะครับค่อนไปข้างล่างก็มี low 2ตัวแล้วนะฮะก็ยังมองเป็นแบบ pattern เล็กๆที่เป็นขาลงแบบนี้นะครับแน่ขาลงแบบนี้ก็วันที่ 3 แล้วนะครับนะพักตัวอยู่ 3 วันนะฮะและตอนนี้ก็ไหลลงมาวันนี้เป็นวันที่ 3 นะครับของ pattern เล็กใน time frame ที่ 1 ชั่วโมงนะครับนะก็มีแผนเรียบร้อยแล้วนะครับใครเรียนไปแล้วก็น่าจะพอมีการวางแผนหรือว่ามีออเดอร์แล้วนะครับส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับเขาเป็นโมเมนตัมฝั่งขาลงนะฮะแต่ตอนนี้กำลังเหมือนไม่อยากจะลงต่อเหมือนพักตัวนิดหนึ่งนะครับพักตัวก่อนว่าต้องดูว่าเขาสามารถทำหลุมได้ลึกแค่ไหนนะครับโมเมนตัมฝั่งขาลงอยู่บริเวณนี้นะครับนะฮะย่อตัวลงมาแล้วได้สักประมาณ 2,000 จุดนะฮะแล้วก็ตอนนี้เกิดการพักตัวอยู่ที่นะฮะอยู่กับเพิ่มพักตัวอยู่ที่สักประมาณ 600-700 จุดเป็นเรื่องปกตินะครับอันนี้เราเรียกว่า supply effective expansion นะฮะ ส่วนเช้านี้นะครับทำไมกราฟไม่เคลื่อนที่ไปไหนสักทีเพราะว่าตลาดมีการซื้อขายในระดับที่อ่อนแรงนะครับแรงซื้อแรงขายนะฮะอยู่ในโซนที่เรียกว่าก่อตัวและมีแนวโน้มว่าจะลดลงด้วยเมื่อไม่มีแรงซื้อและแรงขายนะครับเรื่องโมเมนตัมหรือว่ากลไกเบื้องต้นของตลาด Forex นั้นนะครับก็จะทำให้ลักษณะการเคลื่อนที่ของกราฟนะครับไม่สามารถเดินทางไปทางไหนได้นะฮะแบบนี้นะครับเราก็พอจะสรุปใน time frame ที่ 1 ชั่วโมงว่านะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนะฮะเป็นก่อตัวเป็น pattern เป็นรอบสัญญาณฝั่งขาลงนะฮะในระยะใกล้มีโอกาสจะลงได้อีก 1 ชุดแต่การลงครั้งนี้นะครับก็จะไม่ค่อยแรงนะฮะต้องดู Action Market อีกรอบหนึ่งส่วน Action Market ที่เกิดขึ้นภายในอาทิตย์นี้นะครับเราก็จะสังเกตเห็นได้ว่านะฮะมันค่อนข้างจะขัดแย้งกันนิดนึงนะครับก็จะทำให้ค่าเงินดอลลาร์นั้นนะครับอ่อนค่าลงเป็นส่วนใหญ่นะฮะก็จะขัดแย้งกับนะฮะ pattern เล็กนะครับ pattern ใน time frame ที่ 1 ชั่วโมงนิดนึงนะครับดังนั้นทำให้นะครับลักษณะการเคลื่อนที่ใน time frame ที่ 1 ชั่วโมงเนี่ยนะครับอาจจะมีกรอบที่เป็น sideway ค่อนข้างจะกว้างๆนิดนึงนะครับสำหรับอาทิตย์นี้นะครับใครเทรดใน time frame ที่ 1 ชั่วโมงนะครับอย่างน้อยก็ยังจะต้องใช้ money management ที่ถอยไปลึกนิดนึงนะครับก็อยู่สักประมาณ 4,000 ถึง 5,000 จุดโดยประมาณนะครับการ money management แบบ MM ที่เป็น real time นะครับนะฮะใครเรียนไปแล้วก็น่าจะพอจำได้นะครับอยู่ชั่วโมงที่ 3 นะฮะ ใจเย็นๆนะครับไม่ต้องรีบนะฮะใช้ระบบที่ตัวเองถนัดนะครับสำหรับผู้ที่สนใจก็สามารถทักทายกันมาได้นะครับนะฮะเรามีเรียนกลุ่มออนไลน์กันนะครับประจำเดือนกรกฎาคมนะฮะก็มีวันที่ 24 กับ 25 เวลา 2 ทุ่มครึ่งกว่าๆโดยประมาณนะครับท่านที่สนใจก็สามารถทักทายกันมาได้นะครับส่วนท่านที่เคยลงเรียนแล้วหรือว่ายังมีกลุ่มของเดือนที่แล้วนะครับก็สามารถลงเรียนได้เลยนะครับเดี๋ยวรหัสการเรียนก็จะแจ้งภายในกลุ่มนะครับส่วนท่านที่สนใจก็ ทักทายหรือลงทะเบียนตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับเราจะได้ส่งคลิปนะฮะรอบที่ผ่านมาให้ไปทบทวนก่อนแล้ววันเสาร์อาทิตย์นะฮะที่ตามรอบแล้วก็ค่อยเรียนสดๆกันนะครับใจเย็นๆนะครับไม่ต้องรีบนะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะครับ